โพรงที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นหนึ่งในอีกวิธีหนึ่งค่ะที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นได้ขุดเปิดหน้าดินนะคะ โดยมีข้อสันนิษฐานค่ะว่าจะอยู่ตรงกับจุดที่เกิดการถล่มภายในอุโมงค์นะคะ ที่มีผู้สูญหาย สาม คนอยู่ในขณะนี้ได้มากที่สุดค่ะ หลังจากตรงอุโมงค์หลักนั้นเกิดปัญหาแล้วก็อุปสรรคนะคะ ในการเข้าไปช่วยเหลือ เนื่องจากตรงจุดนั้นเกิดดินสไลด์ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ยังมีความหวังอยู่นะคะ
ในส่วนที่เรามามา ได้รับการประสานมาก็คือการสำรวจเพื่อที่จะชี้ชัดเพื่อการช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในนั้นนะครับ
ค่ะ
นั่นคือประเด็น
ตรงนี้มันสำคัญมากน้อยขนาดไหน
สำคัญก็ก็คือเราเราถูกแจ้งมาว่ามีการทรุดที่ตำแหน่งนี้เราก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือมาพิสูจน์ทราบแล้วเราก็เจอว่าตำแหน่งที่มันทรุดลงไปมันควรจะมีโพรงอยู่ข้างบนในผลการสำรวจมันก็มีโพรงเราก็แนะนำเข้าไปเมื่อคืนว่า ควรจะ เจาะ ทะลุโพรงลงไปจากผิวดินซึ่งมันตื้นมากแล้วเราก็ดำเนินการตั้งแต่เช้าก็ พบว่ามันเจอโพรงตามผลสำรวจจริงๆที่เรา
ซึ่งซึ่งจากตรงโพรงเนี่ยมันลึกลงไปประมาณเท่าไหร่อะคะ
นั่นแหละผิวดินลงมานั่นประมาณสิบเมตรนะครับ
เท่าไหร่นะ
นั่นแหละจากจากลายสำรวจข้างบนนะถ้าจากต้นไม้เขียวข้างบนลงมาถึงปากอุโมงค์ตอนนี้ปากตรงตรงโพรงนั้นยังยังสูงขึ้นไปได้อีก ก็ยังก็ไม่เกินสิบเมตรนะครับที่เราแจ้งไว้เมื่อคืน เอ่อมันก็ ดินมันทับอุโมงค์ข้างล่างหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ตัวโพรงนี้ก็ใหญ่ มากกว่านี้หรือซ้ายขวาอีกนิดหน่อย ก็น่าจะตามการขุดค้นแต่ในสเกลที่เราสำรวจมันบอกได้คร่าวๆแต่เราไม่อยากจะบอกตัวเลข
ค่ะ
exact ว่ามันเท่าไหร่แต่ว่าตำแหน่งที่เราชี้ชัดว่าตรงนี้คือโพรงก็ขุด ดูว่าถ้ามันเจอโพรงเราเข้าเอ็นทรานซ์เข้าไปตามโพรงมันน่าจะถึงผู้ประสบภัยได้ไวกว่าหรือเปล่านั่นคือหน้าที่เราที่มาให้ความช่วยเหลือนะครับ
ค่ะที่พยายามหากันทุกวิถีทางอะไร
ครับโอเคครับ